อิ่นก็คือพ่อกับแม่ คือสัญลักษณ์ของความรักที่เป็นผู้ชายกับผู้หญิงคือพ่อกับแม่ พ่อกับแม่เมื่อมอบความรักให้กันก็เกิดขึ้นมาเป็นเรา เราเกิดมาเพราะความรักระหว่างพ่อกับแม่ ในตำราล้านนาเนี่ยเขาว่ามนุษย์คู่แรก ที่พระพรหมสร้างลงมาก็คือปู่สองสีย่าสองไส้ก็คือมนุษย์คู่แรกเหมือนกับอาดัมกับอีฟพอมีคู่เนี่ยเขาก็เลยว่าจำลองมาจากปู่สองสีย่าสองไส้เนี่ย ทำมาเป็นรูปอิ่นก็คือเป็นผู้ชายกับผู้หญิงกำลังมอบความรักให้กัน คือความรักของพ่อกับแม่เนี่ยคือความรักที่บริสุทธิ์มาก
ใช่ค่ะ
เราไปที่ไหนก็ตาม ถ้ามีพ่อกับแม่เราไปเนี่ย
ต้องอธิบายแบบนี้
เรามีพ่อกับแม่เราไปเราอบอุ่น เรามีความสุข
ใช่ค่ะ
นี่อิ่นนี่ก็คือตัวแทนของพ่อเรากับแม่เราจ้ะ
อ๋อค่ะ
มันไม่ใช่เครื่องรางที่โป๊เปลือยอะไรนะ
ไม่ใช่
บางคนจะว่ามันเป็นวัตถุ ที่อนาจารหรืออะไรเนี่ยเขาไม่เข้าใจว่านี่คือตัวแทนของพ่อเรานี่คือตัวแทนของแม่เรา พอมอบความรักให้กันก็เกิดบังเกิดเป็นเรา เราพกอิ่นก็เหมือนเราพกพ่อกับแม่
อบอุ่น
ไปไหนก็เอาพ่อกับแม่เราไปด้วยจ้ะ
เขาเข้าใจผิดคิดว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายแบบ
จ้ะ ไม่ใช่